สวัสดี 28 ครับ วันนี้ก็ 28 ธันวาแล้วนะครับ วันเสาร์ วันนี้ เมื่อกี้ออกไปซื้อกาแฟมารถขึ้นไปเที่ยว ทางเหนือเยอะมาก นะครับ ซื้อกาแฟที่ปั๊มน้ำมันรถเยอะมากนักท่องเที่ยวทั้งรถ มอไซค์รถยนต์ ก็ขอ ใครที่ไปเที่ยวก็เดินทางปลอดภัยครับ คอมเมนต์นี้ครับ ยื่นคำทวงหนี้อยู่เลยเนาะ ไม่แปลกครับผม ถ้าเรายื่นเอกสารครบแล้วแล้วก็ปริ้นส่งเอกสารตัวจริงแล้วยัง อยู่สถานะยื่นคำทวงหนี้อยู่ นะครับตามฟังจากท่านผู้การกองทุนนะ ที่ท่านให้สัมภาษณ์นะครับ นะอาจจะ รอดูเดือนมกราครับช่วงมกรากุมภา อะไรอาจจะขยับเร็วขึ้น นะครับ ของผมเองก็ ฝากเขาส่ง ไปรษณีย์ ไม่แน่ใจว่าส่งให้ได้ยังเดี๋ยวต้องตามเหมือนกัน <laughs> แม่ของผมของแม่ ก็ ถ้าเรายื่นแล้วส่งเอกสารครบแล้ว ก็เสร็จหน้าที่ในส่วนนี้ละ ถ้าไม่มีการขออะไรเพิ่มเติมเราก็ รักษาสิทธิ์ของเราได้สมบูรณ์แบบ นะครับ แต่ ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับคอยติดตามกันต่อไป ว่าจะเป็นยังไงต่อมีหลายคนทักคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยผมก็ไม่ได้ตอบไม่ได้ทุกคอมเมนต์นะเนาะ ก็พยายามที่จะรวบรัดนะครับ รวบรัดให้ทำความเข้าใจ แต่อย่างน้อยนะครับเราก็ได้ยื่นรักษาสิทธิ์ตัวเองแล้วก็คอยติดตามข้อมูลข่าวสารครับ นะครับข้อมูลข่าวสารที่แน่นอนและชัวร์ที่สุดก็คือทางช่องทางกองทุนประกันวินาศภัย แล้วก็ทางสื่อช่อง ไทย PBS นะครับผม รายการสถานีประชาชนนะครับ ดูตรงนี้เป็นหลักเลยนะผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่า ผมก็ พยายามที่ติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องทางนี้แหละ นะครับแล้วก็มาพูดคุยกัน นะครับวันไหนที่สะดวกไลฟ์ผมก็ไลฟ์นะครับวันไหนที่ ไม่ได้ไลฟ์ก็พยายามลงคลิปทุกวัน นะครับ ใครที่เดินทางนะครับก็ เตรียมนะครับผมประกันรถยนต์ นะครับประกันรถยนต์นะครับมีทั้งผ่อนทั้งสดนะผ่อนจับหารเดือนนะครับ ทักทายเข้ามาสอบถามผมได้นะครับประกันรถนะครับผม ใครที่ประกันรถจะหมดหรือหมดใกล้หมดแล้วหรือหมดแล้วหรือยังไม่ได้ต่อ นะครับก็ทักทายเข้ามาครับผมง่ายนิดเดียวครับหน้าสำเนาเล่ม นะครับมีกรมธรรม์เดิมได้ก็ยิ่งดีครับนะครับผม หน้ากรมธรรม์เดิมแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับก็สามารถที่จะทำราคาให้ดูได้ นะครับหรือไม่ก็ประกันอุบัติเหตุประกันอื่นๆได้หมดครับ ผมทำงานทุกวันนะทุกคน ผมทำงานทุกวันนะ ไม่ว่าจะเป็น ทำเสนอราคาให้ทุกคนแล้วก็ ปรึกษานะครับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการเคลมหรืออะไรก็ต่างๆนะครับทักทายเข้ามาสอบถามได้ทุกวันวันนี้ก็เป็นวันเสาร์อาจจะเป็นวันเที่ยวหลายๆคนนะครับผมก็ standby นะฮะ standby ให้บริการทุกคน นะครับหรือไม่ก็ตอบคอมเมนต์นะครับลงคลิป เมื่อวานไม่สบายตอนแรกตั้งใจว่าจะไลฟ์โอ้ท้องเสียทั้งวันเลย นะครับ ก็เลยแบบไม่มีพลังไลฟ์ <laughs> แต่ก็ลงคลิปอยู่นะครับ ใครที่สนใจประกันก็ทักทายเข้ามานะประกันชีวิตประกันสุขภาพได้ทั้ง2อย่าง นะครับผมบริการทั้งประกันชีวิตนะ บริษัทประกันชีวิตของทางกรุงไทยแอคซ่านะครับผมแล้วก็ ประกันวินาศภัยหลายๆบริษัทนะครับผมเป็นนายหน้านะครับผมประกันชีวิตผมเป็นตัวแทนนะครับทักทายเข้ามาสอบถามครับเดี๋ยว มีอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติม สวัสดีครับใครที่เที่ยวอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับส่วนใครอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุขกับการอยู่ครอบครัวครับสวัสดีครับ